สวัสดีจ้าสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า มื้อนี้มาสวนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่งใส่บักเอิกจ้าแล้วก็ ต้มบักหอยเชอรี่เด้อจ้า เดี๋ยวไปต่อยบักหุ่งกันเด้อจ้าพี่น้อง สวนเจ้าของกันนี่แหละจ้า นี่ต้นผักหวานอันนี้อุโมงค์ต้นไม้จ้า พี่น้องฝากจักหน่อยในเด้อจ้าฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รัดนำในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปดีๆมาฝากจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปต่อยบักหุ่งจ้า เอาบักหุ่งจากสวนจ้าพี่น้อง ตำ
นั่นแหละ
เอาบักหุ่งแล้วเฮาก็สิมาเก็บบักเอิกเด้อจ้าพี่น้อง บักเอิกที่เฮาสิเอาก็คือหน่วยนี่จ้าเหลืองๆ หน่วยดิบก็ได้จ้าแต่ว่าหน่วยเหลืองๆนี่มันสิส้ม แซ่บ บักเอิกก็กำลังสุกจ้า หน่วยดิบรัดก็สิเอาไปกิน รัดมัก พี่น้องบักเอิกที่เฮาเก็บมาแล้วเฮาก็มาล้างเอาขนมันออกเด้อจ้า
สิเบิ่งวิธีมันเฮ็ดเอาก็ได้ดอก
นี่ ต้องเอา ขูดเอาขน ขูดเอาขนเขาออก
ว่าหัดตัดต่อย
ให้มันเกลี้ยงๆจ้าเนี่ย มันก็สิคล้ายๆบักเขือจ้า ก่อนสินำไปตำบักหุ่ง เดี๋ยว ล้างบักเอิกก่อนจ้าพี่น้อง บักเอิกที่เขาล้างแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิเกลี้ยงๆคล้ายๆบักเขือจ้า หลังจากเขาได้บักหุ่งแล้วจ้าพี่น้อง เก็บบักเอิกเรียบร้อยแล้วเขาก็สิมางมบักหอยเด้อจ้ามื้อนี้แม่แล้วสิงมหอยเชอรี่ ต้มกินกับตำบักหุ่งจ้า ปลอดสาร ได้บ่
เห็นบ่ล่ะ มันบรรณานี่มันหายากอยู่เด้อบักหอยเชอรี่ แม่มันกอบบัว
อีกสาหนึ่งสาพูน สานั่นมันเลิกแล้วจ้าพี่น้องมางมอีกสาจ้า ปกติสานี่มันหน่วยใหญ่ งมหอยเชอรี่มาอีกสาหนึ่งจ้านี่มาสาบัว เพราะว่าหอยเชอรี่มันมักสิอยู่ ใต้ก้นบัวเด้อจ้าพี่น้อง มันสิกินบัวจ้า
เด้อมาเด้อมาเด้อ หน้านี่มันหลบตัวบ่หอยเชอรี่มันหอยหมอ
เข้าไง
มื้อเช้ามันจังค่อยเห็น แดดบ่ฮ้อน คันแดดฮ้อนมันหอยหลบ
นี่ล่ะจ้า มองหาบักหอยเชอรี่เฮากะ สาบัวสวยงามจ้า บานหลายหลาย
กินบัว มันหลบกินบัว
มันหลบกินบัว บางกอนี่เป็นสิบเลยจ้าพี่น้อง ยามหลาย ยามฝนเนาะ
เดี๋ยวนี้มันหลบ หลบความร้อน น้ำมันร้อนแฮง ต้องยามมื้อเช้า มันค่อยขึ้น มันน้ำเย็น ออกมากิน
บรรยากาศหม่องหาบักหอยเชอรี่ในสวน
ก่อนยังอยู่บัว ว่านขึ้นโคตรบ่
มางมอีกสาเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้หอยเชอรี่อึด มันเข้าง่ายจ้า
ดอกหน้าฝนฝนขึ้นมาหลายโพด หน้านี้มันหลีพุ้นอะ ไข่
มันหลี
หลีเฮา
นี่แหละจ้า บักหอยเชอรี่สวนเฮา มื้อนี้ละเสียมากินกับตำบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้อง ต้มกินกับตำบักหุ่ง จ้า อยู่ท่งอยู่ท่า จั่งซี้แหละจ้าพี่น้อง วิถีชีวิตอีสาน ต้มอยู่ท่งอยู่ท่าก็สิใส่หม้อจั่งซี้แหละจ้าพี่น้อง หม้อเดือดแล้วเฮาก็สิใส่บักหอยจ้า ถ้ามีเกลือก็ใส่เกลือได้เด้อจ้า มื้อนี้ละลืมเอาเกลือมา โอ้ย ฮ้อนจ้าพี่น้อง อากาศฮ้อนๆ กินตำบักหุ่งกับต้มหอยเชอรี่ ต้มบ่โดนเด้อจ้า วิธีการต้มบักหอยก็ได้ ฝามันแงะก็เอาออกได้แล้วจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง ต้มบักหอยเชอรี่ ต้มบักหอยแล้วก็สิมาตำบักหุ่งเด้อจ้าบัดนี้
เรียกคนใดก็ยังฟ้าเอาที่รอ
ตำบักหุ่งเด้อจ้าบัดนี้
กินข้าวป่ากินข้าวนากินข้าวนากินข้าวสวนธัญญารัตน์ได้อจ้าตำบักหุ่งต้มบักหอย
ฝีมือแม่
ตำบักหุ่ง กินข้าวทงข้าวหน้ามื้อสงกรานต์มื้อวันที่15
ตำพริกกระเทียมนิดหน่อยอันนี้สูตรแม่แล้ว ก็ใส่ชูรสบ่
ใส่ ตำแจ่วธรรมดามะ เอามีดมาปาดเขือเคี่ย จักว่าจ้าเครื่องปรุงก็มีบักเขือเคี่ยมีบักเอิกเด้อจ้าของในสวนในหน้านี่แหละ ปลูกกินเองจ้า บักหุ่งก็อยู่ในนี่บ่ได้ซื้อจักอย่างซื้อแต่ผงชูรสกับน้ำปลาล่ะเฮ็ดบ่เป็น แม่น้อมโซ่ฝีมือแม่น้อมเด้
มันสิมีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงเด้อจ้า แซ่บตำบักหุ่ง
ใส่มะนาวด้วย มะนาวพญวัดดิ
เป็นมากหรือบ่
มะนาวก็ใส่ทุกอย่างนั่นแหละ ตำแบบป้าๆนี่แหละ
นี่ น้ำปลานี่น้ำปลามันเข้มนั่น
น้ำปลากาแม่อหย่างนี้ ชูรสน้ำปลา ตำปลาตำแบบป้าๆชูรสมา ชูรสใส่หลายแซ่บหลายได้จ้า มีส่วนบ่ยาย
อืม
ตำต้มเครื่องปรุงก่อน ไม่ได้ตำ
นุน
ไม่ได้โซ่รูปด้วย
เขาบ่ได้เอาเขาบ่เอาขึ้นคือว่า
ต้นข่อยอยู่ใส่
เขามีมะนาว
เด้อพร้อมนัวพร้อมตำนะเด้อจ้า
แต่มัน
สีสันรสเป็นตาแซ่บบ่ โซ่ฝีมือแม่น้อมไม่ได้ตำโดนแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ใส่หอมพะนะใส่บุ้ม
แซ่บแล้ว
ใส่บักเอิกมันสิแซ่บเด้อจ้าพี่น้องลองไปใส่เบิ่งเด้อจ้า
เพราะว่ามันมีเครื่องครบ ไม่ได้อันแม่ค้าเก่าบ่ต้องได้ ชิมดูดอกจ้าชิมเจ้าเดียวนัวแล้วแซ่บแล้ว
วิธีแกะหัวบักหอยเชอรี่เด้อจ้าพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาต้มมาแล้วเฮาสิกินเลยเด้อจ้าเฮาต้องมาเอาหัวมันออก
ตามันออกก่อนบ่
เอาตามันออกเลยจ้า
ตามันออกก่อน
อ๋อตามันหม้องใดแกะให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ตำบักหุ่ง ยาแล้วตาก็ได้
บ่ได้ว่าให้กินให้แกะตาบักหอยเชอรี่ให้เบิ่งว่ามันอยู่ส่วนตรงใดของ
ต้องเอาตาออกจ้าเพิ่นว่าผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่ามันจังบ่ปวดหัวนี่ตามันอยู่ใต้นี่มันนี่แหละจ้า
บางคนเพิ่นสิบ่เห็น
ดานก็เป็นแดงๆจ้า
ได้ละจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งกับต้มบักหอยเชอรี่เด้อจ้า กินข้าวอยู่สวน แต่แซ่บคักจ้าพี่น้อง
เอาอันนี้นำบ่ล่ะ บ่ติ
อันนี้เป็นอันบักหอยขมเด้อ หรือบักหอยจูบเด้อจ้า บักหอยเชอรี่กะ นี่จ้า ต้มเรียบร้อย ได้บ่หลายจ้า บักหอยมันเข้าง่ายช่วงนี้
นี่ผัก
มาเด้อจ้า พี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
ไปอันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า